เด็กๆมาระบายสีกันอีกแล้ว
อ่า
เอากินบิงซูเหรอคะ
กินบิงซู
ยังไม่มาในระหว่างรอพี่ให้เด็กๆระบายอะไรคะ
วางดีๆดาริน
พี่กำลังให้เด็กๆทำการ
วาง
ระบายสีให้สวยงามนะคะ
สีขาวไม่เห็นมี
นั่นน่ะดูมากถ้าจับดินสอสินั่นน่ะ
เอาขอสีแดง
นี่อีกกล่องนึง
สีแดง สีแดงมีสองกล่องวางสิ วางก่อน
ขอนั่งอันนี้
ไม่ใช่วาง หนูวาง
เราจะมีสีคนละสีแท่งลูก
เอาทีละสีวาง วางวางโอเค
นั่นน่ะดูภาพเป็นตัวอย่างเด็กๆทารูปพี่บัวยัง
นี่ไงป๊าก็จะวาดตรงนี้เป็นสีแดงใช่ไหม
เออสีแดงใช่อ่ะป๊าป๊าจะวาดเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวตีดาดูสีเจเจระบายสีแดงเหมือนป๊าป๊าดีไหม
อันนี้เป็นสีแดง นี่ไง ป๊าระบายสีแดง ดารินระบายถูกสีไหม ถูกสีไหมนี่ดาริน นี่ไงสีแดงอ่ะดารินวางระบายต่อดิ ระบายให้ดิ
เจเจไปตัวนี้ไป
ระบายสีอันนี้
สีน้ำเงินไงสีน้ำเงิน
อ่ะระบายเลย
ไม่ใช่สีเขียว
นี่
ต่อ
แล้วสีน้ำเงินอยู่นี่ไง
ใครระบายพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง
เขาให้ระบายตามเลขหนึ่งเลขสอง ดารินวาดไปเรื่อยเลย ดารินระบายผิด ดารินระบายผิดอ่ะ
อันนี้ว่าเขียว
ใช่ดารินระบายผิด
ว่าเป็นรูปอะไร
ดารินระบายผิด
เจเจก็ระบายเก่งเพราะเจเจเป็นพี่อนุบาลแล้วไง
เจ๊จะระบายสีแดงลงไป
ใครจะระบายพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เออเห็นไหมระบายตรงขอบไม่ตกออกขอบเลยก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ทำไมน้ำเป็นหยดเรื่อยๆเนี่ย
แก้วแตกเหรอ
อยากกินอะไรลูก ได้เดี๋ยวของเราก็มานะคะเด็กๆต้องรอก่อนนะคะ โอ้ของดารินระบายได้เยอะมากเลยของเจเจก็ระบายสวย น้องดารินระบายรูปอะไร ลูก โอ้ระบายทีเดียวอย่างนั้นเลยเหรอคะ เออ ต้องระบายไม่ออกกรอบลูกต้องระบายไม่ออกกรอบ เหมือนเจเจไง เจเจเขาระบายแบบไม่ออกกรอบแล้วนะ มันมีตัวอะไรบ้างคะ
อาปาจุ เบียร์
ค่ะ
เอชีชู
ใช่ รอก่อนรอก่อนบิงซูยังไม่เสร็จนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไปจับสิ
อย่าไปจับลูก
สกปรกอ่ะสีก็หล่นลงไปอีกอ่ะ
ปล่อยปล่อย เจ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 ขา หมูใส่เสื้อสีอะไรไม่รู้
วางดีๆนะ ดารินวางไม่ดี
เรียก ตา
อันนั้นอะไร
อันนี้วาดแล้ววาดแล้ววาดตรงมือ ตรงนี้วาดแล้ว แล้วสีขาวเอาอะไรวาด
อันนี้ใครระบายอ่ะ ครับ
ป๊าระบายสวยไหม
สวยไหมนิดาทำซินิดาทำสวยไหม
เดียว
นิดายังระบาย
เดียวเดียว
SWEN ไม่เสร็จ เดี๋ยวนี้เจเจเริ่มระบายไม่ออกกรอบแล้วนะ
มันก็ มาพอแล้ว
โอเค โอเค โอเค
ไม่รู้ไม่หาย
<laughs> ไม่ถ่าย ไม่ถ่าย โอเค โอเค ปิดละ ตอนนี้เด็กๆกำลัง วาดกันเลยนะคะ มีเด็กโตกับเด็กเล็ก2คนนะคะ โอ้โห ของดารินกับเจเจเริ่มสวยแล้ว โอ้โห ใครจะสวยกว่ากันนะ
นี่ก็
โอ้โห คนนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย คนเนี้ย ฮะ เป็นยังไงคะ สวยไหม เอ๊ะ ผลงานของใครจะสวยที่สุด
เสร็จแล้ว
ฮะ
เอานี้ดีกว่า
อ๋อเสร็จแล้วเหรอลูก อ่ะยิ้มสิ ยิ้มสิ
ไม่เห็นเลย
อ่ะยิ้มสิยิ้มสิ อ๋อ ยังไม่เสร็จเลย โอ้ ตอนนี้กำลังแข่งขันกันวาดรูปนะคะ
นึกว่า ให้หัวกบ นึกว่าให้หมูที่อยู่กบ
โอ้ดารินระบายสีเขียวอย่างเดียวแล้วมันตัวอะไรล่ะลูก
เขาต้องวาดตามนี้เลขหนึ่งเลขสอง
เอาไว้โยงเส้นไงคะไว้ดินสอโยงแต่เราไม่ได้มีดินสอ
เลขหนึ่ง
เขาให้ต่อเส้นต่อจุด
มามา
ค่ะลูก
สีแดงไปไหนอ่ะ
นี่ไงคะ
นี่ไง
นี่ไง น้องเอาให้อยู่ลูก เบเกอรี่มาใหม่เบเกอรี่หอมมากเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์วันเฉาร์วันเฉาร์แต่วันนี้สเวนเซ่นคนไม่เยอะมากนี่ ปกติคนต้องเยอะนะเนี่ย เห็นไหมเขา spare เก้าอี้ไว้ข้างนอกรอ แต่สงสัยมันยัง
เอาสีแดง
ไม่เที่ยงเหรอนี่ก็เที่ยงแล้วนะ
สีแดงเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย เอ๊ะใครจะทำสวยที่สุดนะหมามาเตรียมตบมือให้ คนไหนทำสวยคะ
อ้าว ใครเอาสีที่ดาไป มานี่เลย
แบ่งกันลูก
เอาวางตรงนี้เอาวางตรงนี้
เอาวางไว้ตรงกลาง
เอาวางไว้ตรงนี้ ดาริน เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วสีเหลืองหล่นไปข้างล่างเหรอหรือไง
เร็วไป
ไม่หล่น
อ๋อไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่น
เออแก้วนี้อาจจะแตกได้ โอ้มันหยด
แตกแตก
หยุดหยด
แก้วแตก
เด็กๆดีใจไหมคะหันหน้ามายิ้มหน่อยเร็ว
อย่าให้หล่นเด็ด
ชอบใจไหมลูก ใครชอบใจ นิดาหรือดารินชอบใจ มันรสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงลูก เจ๊ชอบไหม
อ้าวดารินจะลากก็ลาก
อยากได้
อ่ะราดครับราดครับ
อยากได้เองอยากได้เอง
คนละครึ่ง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  พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ไม่อยากได้
ให้น้องราดบ้างแบ่งกันนะลูกนะอาเจเจวางก่อนคราวนี้ให้น้องลองทำบ้างว่าน้องจะทำเป็นหรือเปล่า โอเค
พอก่อน
อ่ะพอก่อนคราวนี้รีบกินก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยรักใหม่เนาะน้องก็เห็น
ไหนใครได้
ไอ้ที่บอกคนที่คนโดนเด็กใช่ไหม
เออ ไหนใครดีใจ อุบอก <laughs> อ่ะไปได้ไอศครีมและลูกโป่งเรียบร้อย อย่าลืมอะไรคะ บ๊ายบาย